Yamaha Aerox 155 2026 บทนำฉบับเต็มสำหรับผู้ซื้อและแฟนสปอร์ตสกูตเตอร์ ภาษาไทย บทนำ ทำไม Aerox 155 ยังคงเป็นตัวเลือกน่าสนใจ Yamaha Aerox 155 ยืนระยะมาเป็นหนึ่งในสปอร์ตสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนเมืองและผู้ขับขี่ที่ต้องการสมรรถนะแบบมอเตอร์ไซค์สปอร์ต แต่ในตัวรถแบบสบายๆของสกูตเตอร์ด้วยรูปลักษณ์ที่เฉียบคมเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเครื่องยนต์ 155 ซีซีที่ให้พลังดีสำหรับการใช้งานในเมืองและทางไกลไม่มากก็น้อย รุ่นปี 2026 มีการปรับปรุงทั้งด้านดีไซน์และฟีเจอร์ เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับขี่วัยรุ่นและผู้ที่มองหารถใช้งานประจำวันที่ดู สปอร์ต และมีเทคโนโลยีเชื่อมต่อสมัยใหม่ ภาพรวมดีไซน์ สไตล์สปอร์ตแข็งแรงแต่ใช้งานจริงได้ Aerox 155 ยังคงภาพลักษณ์ Aerox Cross Sport ด้วยเส้นสายเฉียบคมไฟหน้าเลดดีไซน์สปอร์ตแยกชั้นไฟท้ายเลดแบบโมเดิร์นและแผงแฟริงด้านข้างที่เน้นเส้นสายให้รถดูเต็มรูปแบบเหมือนมินิสปอร์ตไบค์การออกแบบเน้นให้ผู้ขับขี่รู้สึกว่าได้ขี่รถสปอร์ตจริงๆ แต่ยังคงความสะดวกสบายในการขี่แบบสกูตเตอร์ เช่นเบาะนั่งที่สบายและพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่ใช้งานได้จริง ท่าทางการขับขี่ นั่งสบายแต่มีท่าทางค่อนข้างกระชับ เหมาะกับคนที่ชอบลุคสปอร์ต ล้อและยาง ยางขนาดใหญ่ให้การยึดเกาะที่ดีขึ้น ขับขี่มั่นคงในเมืองและทางด่วนความเร็วปานกลาง ขุมพลังและระบบส่งกำลัง เครื่องยนต์ 155 ซีซีเด่นเรื่องพลังและประหยัด เครื่องยนต์ของ Aerox 155 เป็นจุดขายหลัก เป็นเครื่องยนต์ 155 ซีซีแบบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำ Liquid Cool ที่พัฒนาเพื่อให้มีแรงม้าและแรงบิดที่เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเร่งแซงบนถนนหลวงขนาดไม่ใหญ่มาก เครื่องยนต์นี้ใช้เทคโนโลยี VVA Variable Valve Actuation ในบางตลาดทำให้พลังเครื่องยนต์ทั้งรอบต้นและรอบปลายดีขึ้นอย่างสมดุล อีกทั้งยังกำหนดว่า Aerox 155 ให้กำลังสูงสุดอยู่ราวๆ 15 PS ขึ้นกับมาตรฐานการวัดในแต่ละประเทศ และแรงบิดอยู่ในช่วงที่ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปได้อย่างมั่นใจ ข้อมูลสเปคเฉพาะรุ่น ประเทศอาจมีการปรับให้สอดคล้องกับมาตรฐานมลพิษและการขออนุญาตจำหน่ายท้องถิ่น มากกว่าข้อสังเกต รุ่นย่อยบางประเทศอาจมีการปรับฟีเจอร์เครื่องยนต์เล็กน้อย เช่นระบบจุดระเบิด การจูนแผง ECU เพื่อให้ผ่านกฎระเบียบมลพิษ เช่น OBD Emission Norm หรือให้เหมาะกับเชื้อเพลิงท้องถิ่น เทคโนโลยีและอุปกรณ์อำนวยความสะดวก Yamaha ติดตั้งเทคโนโลยีที่ทำให้ Aerox 155 ดูเป็นสกูตเตอร์สปอร์ตยุคใหม่มากขึ้นดังนี้ หน้าจอดิจิทัล แผงมาตรวัดดิจิทัล แสดงข้อมูลความเร็วรอบเครื่อง บางรุ่น ระยะทางและการแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟนผ่านการเชื่อมต่อ Wi Connect ขึ้นกับรุ่นย่อยที่จำหน่าย การเชื่อมต่อ Wi Connect Bluetooth บางตลาดจะมีฟีเจอร์เชื่อมต่อแอปเพื่อแสดงการแจ้งเตือนโทรศัพท์ ข้อมูลการขับขี่หรือสถานะของรถผ่านหน้าจอข้อมูล ช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัย ลดการหยิบมือถือขณะขับ ช่องชาร์จ USB พอร์ต USB-C ให้ความสะดวกสำหรับชาร์จมือถือในขณะจอดหรือระหว่างเดินทาง มีในบางรุ่น บางประเทศ ระบบกุญแจอัจฉริยะ Keyless รุ่นพรีเมียมหรือรุ่น S ในบางภูมิภาคได้รับการติดตั้ง Keyless Remote Key เป็นค่าเริ่มต้น เช่นรุ่น Aerox 155S ที่เปิดตัวในบางตลาดมีฟีเจอร์ Keyless Ignition และรีโมทสำหรับค้นหารถ ฟีเจอร์นี้เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยระดับหนึ่ง หมายเหตุ ฟีเจอร์ข้างต้นอาจแตกต่างตามรุ่นย่อยและแต่ละประเทศ โปรดตรวจสอบกับดีลเลอร์ยามาฮ่าประเทศไทยเพื่อยืนยันรุ่นที่มีจำหน่ายและออปชั่นจริง โครงสร้างช่วงล่างและระบบเบรก ความมั่นคงและความคล่องตัว Aerox 155 ถูกออกแบบมาให้บาลานซ์ระหว่างการควบคุมแบบสปอร์ตและความสะดวกสบายในการขี่แบบสกูตเตอร์ โช้คหน้าหลัง โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิก หรือโช้คที่ให้ความรู้สึกคล่องตัว และโช้คหลังที่ปรับจูนมาให้เหมาะกับน้ำหนักบรรทุกและการขี่คนเดียว 2 คน ระบบเบรก ดิสเบรกหน้าเป็นมาตรฐานส่วนด้านหลังบางรุ่นอาจเป็นดรัมเบรกหรือตัวเลือกดิสเบรก ขึ้นกับรุ่นย่อย การติดตั้ง ABS อาจมีในรุ่นที่เน้นความปลอดภัยมากขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกรุ่นจะมี ABS ให้มาเป็นมาตรฐานในทุกตลาด น้ำหนักและขนาด Aerox ถูกออกแบบให้มีฐานล้อและทรงตัวที่ให้สมรรถนะขณะเข้าโค้ง โดยไม่เสียความสบายเมื่อขี่ในเมือง